ตรวจผลหวยลาวประจำงวดวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนอื่นนั้นรวมสาระ Channel ขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดผลหวยด้วยนะครับ ผลหวยลาวประจำงวดวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลข ห้า ตัวบนออก ห้าเก้าสามสามหก ห้าเก้าสามสามหก เลข สี่ ตัวออก เก้าสามสามหก เก้าสามสามหก เลข สาม ตัวออก สามสามหก สามสามหก เลข สอง ตัวล่างออก สามหก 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 ฟังอีกครั้งนะครับพี่น้องครับ ผลหวยลาวประจำงวดวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลข ห้า ตัวบนออก ห้าเก้าสามสามหก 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 เลข สอง ตัวล่างออก สามหก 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 ครับพี่น้องครับ